ครับสวัสดีครับผมตาลาธรนะครับ วันนี้มากับ มีดทหารนะครับ มีดเป็น bayonet ดาบปลายปืนนะครับ รุ่น M7 นะครับผม มีกล่องใส่มาให้นะครับ โอเคนะครับของใหม่นะครับ ทำย้อนยุคนะครับทำใหม่นะครับผม ผลิตที่จีนนะครับผม เปิดให้ดูนะครับ ไนล่อนแข็งๆเลยนะครับผม ทำย้อนยุคเขาเขียนระบุมาว่า ทำย้อนยุคไปในยุค สมัยสงครามเวียดนาม นะครับผม อันนี้ผม ลงน้ำมันไว้หน่อยนะครับ โอเคมาดูกันนะครับ วันนี้ไม่มีรีวิวตัดนะครับ เพราะว่าอันนี้ ขึ้นคมมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่คมนะครับ ก็ถ้าอารมณ์แบบเนี้ยก็ มาถูกับกระดาษทรายอีกหน่อยนึงแล้วก็สะบัดกับหนังก็น่าจะคมแล้วนะครับครับผม สวยงามสวยงามนะครับถ้าใครหาอยู่ก็ได้นะครับผมของใหม่นะครับผม ตรงนี้ก็มีคมให้นะครับแต่ว่ามาแค่ตรงนี้นะครับผม ขนาดความยาว วัดดูให้นิดนึงนะครับ ใบนะครับผม6 นิ้วครึ่งนะครับถึงบั้ง นะครับผม6 นิ้วครึ่งนะครับผมมี2สีนะครับ สีนั้นใบจะเป็นสี เงาเงาสเตนเลสนะครับผม อันนี้จะดำดำกึ่งเงานะครับ ที่ใบนะครับด้ามเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกก็จะขึ้นลายเพชรมา แล้วก็แข็งๆนะครับผม มีน็อตยึด2ตัวนะครับ ตัวเดือยหลัง เป็นเหล็กนะครับผม อันนี้แม่เหล็กนะครับ เป็นเหล็กนะครับแข็งแรงนะครับเนี่ย โอเค ทำย้อนยุคของใหม่นะครับ ก็มี พี่ๆหลายท่านเขาก็สะสมนะครับสะสมของที่ทำย้อนยุคออกมาใหม่ด้วยนะครับผมของเก่าก็เก็บสะสมเหมือนกัน ส่วนของใหม่ก็สะสมด้วยเหมือนกันนะครับ หายากนะครับทำย้อนยุคขึ้นมาแบบเนี้ย ก็ลองดูครับ สวยนะครับผม ไอ้อย่างนี้ก็ลอยน้ำมันนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับ งานสวยอยู่อ๋อจะมีอยู่นิดนึง ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเขาไม่ รับให้มันตรงเป๊ะไปเลยหรือว่ามันเป็นสไตล์ของเขาก็ไม่รู้มันจะคดๆหน่อยๆนะครับ เห็นไหมครับปกติแล้วมีดมันน่าจะ ขึ้นทรงมาเนี่ยมันน่าจะตรงเป๊ะ แต่รุ่นเนี้ย มันจะไม่ตรงนะครับ มันจะคดๆนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม เป็นเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ก็แปลกๆอยู่นะครับ ครับผม มาดูตรงบั้งนะครับ ก็จะระบุไว้ชัดเจนนะครับ US M7 นะครับ อันนี้ตัวอะไรวะ B Boy OC นะครับ นะครับผม สวยงามครับ ใครชื่นชอบก็สนใจยังไงทักมาได้นะครับ ราคาไม่ถูกนะครับผม เนื่องจากว่าอาจจะเพราะเป็นที่วัสดุที่ผลิตด้วยนะครับว่า มาดูฝักกันนะครับ ฝักเขาจะเป็น US M8A A1 หรือ AI เนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับ TWB นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เสมอนะครับสำหรับ M7 นะครับ รุ่นนี้นะครับผม ย้อนยุคไปสงครามเวียดนามนะครับ ผลิตที่จีนนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งของใหม่นะครับ ก็ฝักเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับผม แล้วก็หุ้มปลอกเหล็กมาที่ปลายแล้วก็รัดที่ตรงด้านบนนะครับ สวยงามครับ แล้วก็มีตะขอแบบนี้ให้ด้านบนนะครับผม ใครหาอยู่ก็ลองดูนะครับ วิธีเก็บก็สอดเข้าไปนะครับผม ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่เสียฝั่งนี้เพราะว่ามันจะเข้าร่องกับตรงนี้พอดีนะครับ หนึบๆนะครับ เสียเข้าไปนี่จะหนึบๆแข็งนะครับ ไนลอนก็ต้องช่วงแรกๆอาจจะต้องกดแรงนิดนึงนะครับ เพราะมันรัดตึงพอดีเลย มันแข็งนะครับผม ผ้ามันแข็ง สวยนะครับเนี่ย งานดีนะครับ ก็จะมีตรงขึ้นทรงอะไรครับ ที่มันคดๆเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสไตล์ของเขาหรือเปล่ามันถึงเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับผมทำให้ตรงเขาก็ทำได้แหละทำไมเขาไม่ทำผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ครับผม โอเค สนใจยังไงทักมาครับ เดี๋ยวก็จะมีลงที่ YouTube Facebook Instagram TikTok ไว้นะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะหยุดภาพนี้ไว้ให้นะครับขายหมดนะครับตรงนี้เล่มนี้เดี๋ยวเตรียมรีวิวรอบถัดไปนะครับผม โอเค ผมหยุดภาพนี้ไว้แล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ